สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้สิพาทุกคนมาปลูกแหนแดงนะคะ อ่าสิมาแนะนำเพื่อนๆที่ได้รับแหนแดงจากเบนไปที่เบนแบ่งปันไปเนาะจ้า นี่คือขั้นตอนการเลี้ยงนะคะ อันนี้กำลังกะละมังเปล่านะคะ เปิดน้ำใส่เนาะจ้า เปิดน้ำใส่ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็สิใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ถ้าผู้ใดเป็นใส่น้ำประปาภูมิภาคควรจะเปิดน้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ สามถึงห้ามื้อนะคะ ให้คลอรีนเพิ่นระเหยไปซะก่อนนะคะแล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็เอาแหนแดงลงเนาะจ้ะ อันนี้เบนกะ ได้แล้วจ้ะนี่แหนแดง เราก็สิใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ของเบนใส่จะเป็นขี้งัวหรือขี้ควายก็ได้เนาะจ้ะของเบนอ่าบ่มีเนาะจ้ะเบนก็จะใส่ขี้ไก่ขี้ไก่ก็ประมาณนี้จ้ะบ่หลายจ้ะนิดเดียว นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไปเนาะจ้ะ กะละมังนี่ ใส่ลงไป ใส่ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เบนก็จะคน จะใส่ดินก็ได้นะคะ มีดินน้ำก็ดีนะคะ ใส่จักประมาณสองกำมือเนาะจ้ะดิน เบนใส่ไปแล้วเนาะเบนใส่ เบนเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ นี่แล้วเบนก็ จะหยิบแหนแดงนะคะ อันนี้แหนแดงที่เบนขยายไว้เนาะจ้ะ นี่ก็จะหยิบแหนแดง ว่าได้ใส่หลายนะคะ ใส่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็พอนะจ๊ะตอนละกะละมังหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ กะละมังหนึ่ง ประมาณนี้ต่อกะละมังเนาะจ้ะหรือผู้ใดอยากใส่หลายอยากให้เพิ่นขยายเร็วก็ได้นะคะแต่เบนใส่ประมาณนี้เนาะ อันนี้เก็บไปเมื่อวานนี่ไปให้หอยเบิ่งคราวเดียวจ้ะ นี่ใกล้จะเต็มอีกอะ อันนี้เป็น เป็นแหนแดงพันธุ์พื้นเมืองแล้วจ้ะเบน เก็บขึ้นมาถ่ายรูปมื้อเช้านี้เนาะจ้ะนี่อันนี้ก็เลยยังปล่อยใส่อยู่ ทุกแปลงเบนจะใส่ขี้ไก่เนาะจ้ะเพราะว่ามีขี้ไก่หลายอยู่บ้านแม่เพิ่น แม่เพิ่นใส่ขี้ไก่ใส่ไร่ใส่นาใส่ผักใส่หญ้าเพิ่นใส่อ้อยเนาะจ้ะ ก็ขอแม่มานี่จ้ะเบนก็สิใส่ประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้ใดได้ได้แหนแดงจากเบนไป หรือผู้ใดสะดวกสิใส่หลายก็หั่นก็ได้นะคะ ถ้ามีหลายของเบนนี่บ่ มีหลายบ่เฮาก็ใส่อีกสิประมาณนี้ เดี๋ยวเบนจะพามาอัปเดตเด้อวันนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาหกสี่เนาะเดี๋ยวเฮามาอัปเดตว่าอีกอาทิตย์หน้ามันสิหลายหรือหน่อยเนาะจ้ะ โอเคจ้ะนี่ละจ้ะขั้นตอนเทคนิคของเบนในการปลูกแหนแดงเลี้ยงแหนแดงในกะละมังเนาะจ้ะ ใน เฮาต้องเลี้ยงเพิ่นต่างหากนะคะ อย่าไปปล่อยลงในบ่อหางนกยูงบ่อปลาหรือหยังนะคะ ให้เพิ่นขยายเสร็จแล้วเฮาสามารถตักไปให้เป็ดให้ไก่ให้หอย ให้ปลาได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าไปปลูกใส่อย่าไปเลี้ยงใส่บ่อปลานะคะ มันจะบ่ขยายนะคะ อันนี้มันเป็นแบบว่าพันธุ์เฉพาะสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ มันสัตว์ก็สิมักนะจ๊ะเนาะจ้ะโอเคค่ะ ไปละค่ะ